เป็นไงคะพี่มิววันนี้ร่วมงาน
ครับผมก็
ร่วมงานกับแพรวต่อเนื่องทุกปีเลย
ตื่นเต้นมากๆเลยครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆแล้วก็มันทำให้ทั้งศิลปินแล้วก็แฟนๆเนี่ยได้มาเหมือนทำบุญร่วมกันด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่ารักมากๆเลย
ปีนี้เป็นธีม All for Love ด้วยเนาะแฟนๆมาให้ความรักท่วมท้นเลย
ใช่ครับ ใช่วันนี้มาให้ความรักเต็มที่มากๆเลยครับผมก็คิดถึงทุกคนมากเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ถ่ายละครค่อนข้างหนักมากๆเลยครับเลยอาจจะไม่ได้มีเวลามาอีเวนต์มากนักเท่าไรครับผมพอได้มาเจอแฟนๆก็น่าก็คิดถึงน่ารักมากๆเลย
ความรักมีบทบาทในการใช้ชีวิตยังไงบ้างคะ
โอ้โฮแน่นอนความรักมันมันเป็นแรงขับเคลื่อนในหลายๆอย่างทั้งเรื่องการทำงานทั้งเรื่องการใช้ชีวิตด้วยครับผมก็อย่าลืมมองหาความรักรอบตัวนะครับ
present present ศิลปะที่เราวาดลงหน่อย
ใช่ๆ
present นิดนึงค่ะว่ามันวาดวาดรูปอะไร
ก็วาดเป็นรูปหัวใจเนี่ยแหละครับผมเพราะว่าก็ตรงที่สุดแล้วแหละคิดว่าตรงที่สุดแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะสื่อสารด้วยหัวใจถึงทุกคนครับผม
อ่ะ ต่อนะอ่ะพูดถึงผลงานละครบ้างอ่ะอย่างเรื่องละครละครเรื่องบ่วงวิมาลากำลังเข้มข้นเลยแฟนๆจะได้เห็นพี่มิวเมื่อไหร่คะ
ล่าสุดเจอพี่หนิงครับพี่หนิงบอกว่าน่าจะประมาณเนี่ยไม่เกิน week หน้าน่าจะได้เจอแล้วเพราะเขาบอกว่าที่ผมไปเจอล่าสุดประมาณสามตอน
อ่า
ก็ week นึงมีสองตอนใช่ไหมก็อาจจะประมาณ week หน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
น่าจะได้เจอแล้วตื่นเต้นเหมือนกันอยากดูเพราะว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ทั้งปูเป้ทั้งมิกก็น่ารักมากๆภายในกองครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากเห็นซีนแล้วว่าเวลาเข้ามาเล่นด้วยกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
พี่มิวมีแอบแบบตามส่องบ้างไหมคะว่าแบบแต่ละฉากเขาเป็นยังไงบ้าง
ที่เห็นนะปูเป้ร้องไห้ตลอดเลย <laughs> ลงรูปร้องไห้ตลอดเลยสงสารคุณวิเหมือนกันนะเนี่ย
เรามีแบบว่าทีมใครบ้างไหมเขามีทีมคุณออนทีมคุณกันทีมคุณวิพี่มิวทีมไหนคะ
ทีมคุณแดนได้ไหม
อ้าวไม่น่าได้
แต่ยังไม่ออกยังไม่ออกคุณแดนยังไม่ออก <laughs> ต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
อ่าอ่ามีแบบเห็นแฟนๆแอบแบบลง story ว่าพี่พี่มิวลง story จะมีโอกาสได้ร่วมงานอีกเรื่องกับช่องเจ็ดหรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตามครับอันนี้แต่ว่าถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันครับผม
อ่ายังบอกไม่ได้เหรอ
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้ <laughs>
มีไอจีเหมือนคืนกำไรเพื่อสังคมใช่ไหม
อะอะไรนะครับ
คืนกำไรคืนกำไรเพื่อสังคม
ไปแซว
อ๋อคืออะไรเพื่อสังคม <laughs> ก็ช่วงนี้ฟิตฟิตไงถ้าถ้าโชว์ได้บ้างก็โชว์บ้าง
อ่า
พึ่งบ่อยๆเนาะ
<laughs> อะไรนะครับ
กำไรบ่อยๆเนาะ
คืออะไรบ่อยๆเหรอ <laughs> ต้องรอติดตามแล้วกัน
คือแสดงว่าจะอาจจะมีอีก
<laughs> อาจจะมีอีกอาจจะมีอีกช่วงนี้ก็พยายามฟิตอยู่ครับ
สต็อกเยอะใช่ไหมคะ
แต่ตอนนิดหน่อยนิดหน่อย
มีใครถามอีกไหมคะ
อีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึงแล้วมีอาเกตอนนี้เป็นยังไงบ้างมิว
อ๋อ Love Me Again เหรอครับ Love Me Again เนี่ยคิดว่าจะถ่ายทำเสร็จภายในเดือนนี้ครับผมก่อนที่ผมจะเบรกอะไรอย่างงี้ครับก็ อย่างวีคที่แล้วถ่ายติดต่อกันสี่วันเลยหนักมากๆเลยนะแต่ทีมงานทุกๆคนนักแสดงสู้กันมากเลยก็ กองเนี้ยน่ารักตรงที่บรรยากาศกองดีมากๆทั้งผู้จัดตัวพี่เขตเองทั้งตัวผู้กำกับพี่พี่เพชร นักแสดงในกองทุกคนเฮฮามากๆเลยด้วยความที่ตัวโทนของซีรีส์เป็น rom-com แหละมันก็จะมีความตลกโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอะไรเงี้ยเวลาอยู่นอกกองก็โบ๊ะบ้าเหมือนกัน <laughs> เวลาเข้าซีนก็โบ๊ะบ้าเหมือนกันก็เลยสนุกดีครับ
เพราะเราดูแบบเคมีไปกับน้องไม้ได้อย่างดีมาก
เขาเลือก cast มายังไงนั่นเรื่องเนี้ย
เออจะถามว่าทำไมแบบอะไรเบอร์นั้นความโบ๊ะบะมันเยอะมากจริง
น่าน่าก็น่าจะสินเสมอกันแหละ
เออ
เขาเลยให้มาเป็นพระเอกนางเอก
ใช่ทางเราเลยใช่ไหมคะโบ๊ะบ้าตอนเนี้ย
ปกติเล่นชอบเล่นดราม่านะ <laughs> ไม่ใช่สาย comedy ซะหน่อย
ถ้าเดี๋ยวมันมี comedy มีดราม่าอย่างเงี้ยมันรวมไหมคุณมิว
ต้องรอติดตามแต่แต่ถ้าจากที่ทุกคนเห็นคงจะเน้นไปทาง comedy แหละ <laughs> ดราม่าก็จะมีสอดแทรกบ้าง จะเป็นเรื่องที่ดราม่าก็จะมีหักหักดิฟเข้า comedy ตลอดเลยต้องรอติดตาม เวลาเล่นเองก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยเล่นอย่างนั้นก็ได้เหรออะไร
เออแล้วเราสวิตช์ยังไงบ้างคะ
ก็ไม่รู้เราก็เล่นไปตามเนื้อเรื่องแหละแต่เหมือนเหมือนเนื้อเรื่องมันเนื้อเนื้อเรื่องเรื่องนี้มันพาให้มันตลกเอง บางทีเราร้องไห้อยู่อยู่ดีก็เข้าตลกเฉยก็ไม่ก็มีเหมือนกัน
ใจเลยไหมคะติดใจไหมคะ
ติดใจเหรอ
ติดใจเลยไหมคะ
ก็ติดใจเหมือนกันสบายใจดีเล่น comedy <laughs> ชอบเหมือนกัน
จะมีแนวอื่นได้อีกไหม
ไอ้นะครับ
จะมีแนวอื่นอีกไหม
จะมีแนวอื่นได้อีกไหม
มีมีที่ตกลงเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เด็ดมากต้องรอติดตามเรื่องนี้เป็นแนวที่ไม่เคยเล่นมาก่อนจริง
ยังไง
อะไรยังไ
ยังไง
ๆต้องรอติดตามต้องรอติดตามยังไม่เริ่มถ่ายเลย
ง อ๋อเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะน่าน่าจะเริ่มเวิร์กช็อปช่วงปลายปีครับเรื่องนี้
เป็นบทบาทใหม่
แต่เรื่องนี้เรื่องนี้คือแบบ ไม่เคยเล่นแบบนี้เลยอะ
พลิก character เราเลย
อะไรนะครับ
พลิก character เราเลยไหมคะ
อันนี้พลิกจริงๆไม่เคยเล่นตัวตัวนี้มาก่อนจริงๆก็เลยแบบรู้สึกว่า ตกลงเลยเพราะว่าก็น่าจะท้าทายเรื่องการแสดงมากๆครับตัวละครนี้
อันว่าอัปเดตเรื่องงานเพลงได้ไหมเพลง
เรื่องงานเพลงก็ที่ไปเกาหลีอัดมาอัดมาสองเพลงครับแล้วก็มีที่ไทยอัดอีกเพลงหนึ่งก็คิดว่าช่วงตุลาเนี่ยจะปล่อยซิงเกิลใหม่ที่มีศิลปินเกาหลีมา featuring ด้วยครับ
ศิลปินคนนั้นคือ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ขอตัวขอตัวแรกขอตัวแรก
ตัวแรก
บอกไม่ได้
เอา
บอกไม่ได้ต้องรอติดตาม บอกไม่ได้แต่อันนี้ไม่มีใครรู้เลย
เออ
บอกไม่ได้
ฝากผลงานเนาะ อ่ะสุดท้ายให้พี่มิวฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็ขอฝากนะครับงานละครตอนนี้ก็มีบ่วงวิมาลาที่คุณแดจะออกมาแล้วแหละแล้วก็มีถ่ายซีรีส์ Love Me Again ครับผม แล้วก็มีอีกซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งของทางช่องวันด้วย ครับแล้วก็คิดว่า น่าจะมีรับเชิญอีกช่องหนึ่งด้วย แล้วก็ละครเต็มช่วงปลายปีอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็งานเพลงก็เดี๋ยวจะมีปล่อยซิงเกิล สากล ตอนช่วงเดือนตุลาคมมีศิลปินเกาหลีมา featuring ด้วยแล้วก็อีกสองเพลงที่แบบที่เกาหลีมาก็จะปล่อยตามมาเหมือนกันครับก็รอติดตามครับผมก็ขอฝากด้วยครับ
พี่มิวพี่มิวสุดท้ายแล้วเนาะฝากถึงงานแพรวเนาะประมูลได้ถึงสิ้นเดือนนี้แล้วก็เดือนพฤศจิกาแล้วก็
อ๋อ
เชิญชวนหน่อย
ส่งต่อความรักให้แฟน
ครับผมก็ขอฝากงาน PraewCharity สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับก็สามารถประมูลได้ถึงสิ้นเดือนนี้ก็ เรียกว่าได้มาทำบุญร่วมกันด้วยแล้วก็ส่งความรักให้กับทุกๆคนด้วยครับผมขอฝากงานนี้ด้วยนะครับ
เสิร์ตค่ะ